สวัสดีครับ วันนี้ลุงบิ๊กสุสอนดีจะมาแนะนำวิธีการใช้ iPhone เบื้องต้น สำหรับ iPhone ที่ลุงนำมาสาธิตในวันนี้ก็เป็น iPhone 12 Pro นะครับก็ขอให้เราเปิดขึ้นมาแล้วก็ไปยังหน้าแรก นะ home screen ของ iPhone นะ แล้วก็เอานิ้วไปวางไว้มุมขวาบนแล้วก็ปัดลงมา มันก็จะแสดง หน้าศูนย์ควบคุมให้เรานะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวลุงจะมาอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับหลังจากนั้น เราก็ ต้องการกลับไปที่ปุ่ม Home เราก็ ไปหน้า Home ใช่ไหมเอานิ้วมาวางข้างล่างสุดแล้วก็ปัดขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะ มันก็ไปหน้า Home แล้ว ทีนี้มาดูมุมซ้ายมือนะมุมนี้บ้าง นะมุมซ้ายมือ ก็เอาไปซ้ายมือแล้วปัดลงมาลากลงมาอย่างนี้มันก็จะแสดง เกี่ยวกับการแจ้งเตือน ที่เขาส่งมานะมีอะไรบ้างก็ดูเองเนี่ยนะ อย่างของลุงนี้มันมีมากมายเพราะว่าลุงยังไม่ได้อ่านถ้าตัวไหนเราอ่านไปแล้วมันก็จะหายไปนะนี่คือการที่เราใช้นิ้ว วางไว้ตรงมุมซ้ายมือแล้วก็ปาดลงมามันก็จะแสดง ศูนย์การแจ้งเตือนทีนี้เราต้องการกลับไปหน้าโฮมเราก็เอานิ้ววางข้างล่างแล้วก็ปัดขึ้นไปข้างบน นะครับ ทีนี้ถ้าเรา ต้องการอยากจะ ใช้แอปการค้นหานะ ก็เอานิ้วไปวางเอานิ้วไปวางแถวๆเนี้ยตรงกลางๆแล้วก็ปัดลงมาอย่างนี้นะรีบดึงมานะ เอาใหม่นะเนี่ยเอาไปวางตรงหน้าจอแล้วก็ปัดลงมาอย่างนี้นะ ทำเร็วๆเลยนะครับอย่าไปกดแช่กดแช่เดี๋ยวมันจะไม่มานะทำเนี้ยเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะไปพิมพ์ หาค้นหาได้ต้องการจะหาอะไรแล้วก็พิมพ์เอานะครับ โอเคครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับแล้วก็ปัดขึ้นไปอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเรา รู้แล้วว่าวางไว้มุมขวาปัดลงมามีอะไร วางไว้มุมซ้ายปัดลงมามีอะไรทีนี้เราก็ลองปัดไปทางขวามือครับ ไปขวามือมันก็จะมีคำค้นหาเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้เห็นไหมแล้วก็มันจะมีแสดงเกี่ยวกับแอปอะไรที่เราได้ตั้งค่าไว้นะ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูทางตรงนี้ก็เกี่ยวกับ เวลาที่เรา เสียไปกับการเข้าไปดู Facebook เข้าไปดูอะไรต่างๆมันจะรายงานหมดแล้วว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่นี่ก็มีการบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เวลาต้องการกลับไปเราก็ปัดไป ทางซ้ายมือนะ หรือ จะ ปัดไปอย่างนี้ก็ได้มันก็จะกลับไปปุ่ม Home ไอ้หน้า Home นะครับ ทีนี้เราปัดมาทางซ้ายบ้างเป็นไงซ้ายมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งนะถ้าเรามีหลายหน้าเราก็สามารถเลือกได้ในหลายหน้าเนี่ยไปเรื่อยๆครับไปจนกระทั่งหน้าสุดท้าย มันก็เป็นคลังแอปนะครับมันก็จะไปจัดรวบรวมเอาไว้เป็นหมวดหมู่ให้เราเองนะครับเนี่ย iPhone เขาฉลาด หรือเราต้องการอยากจะค้นหาแบบ นี้ก็ได้นะครับเนี่ยแบบเลี้ยงตัวอักษรเนี่ยครับเราก็ทำได้นะครับ ทีนี้ก็กดยกเลิก กลับไปหน้า home ก็ปัดขึ้นไปอย่างนี้นะปัดอีกทีหนึ่งครับมันก็จะไปหน้า home ละเห็นไหมครับ เนี่ยวิธีการใช้เบื้องต้นนะค่อยเราจำไว้แค่นี้แหละครับนะมีปัดขึ้นปัดลงปัดข้าง ปัดตรงกลางเดี๋ยวลุงจะมา แนะนำไอ้ตรงโหมดนี้นะเอามือไปขวามือแล้วก็ปัดลงมาเป็นมาที่ศูนย์ควบคุม ศูนย์ควบคุมนี้ให้เรากดแช่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นเมนูให้เราเห็นไหมมีเราต้องการจะไปตั้งค่าอะไรเราก็ทำได้เลยตรงนี้นะครับ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย นะครับเราต้องการออกก็กดตรงนี้ครับทีนี้มาดูตัวนี้นะกดแช่อีกครับมันก็จะมีเมนูโชว์มา ก็คือเราต้องการอยากจะฟังเพลงเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วเพลงมันก็จะดังขึ้นมาแต่ลุงไม่กดนะกลับไปหน้าเดิม ทีนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็หมายถึงการล็อกหน้าจอ ไม่ให้มันเปลี่ยนหรือว่ามันหมุนเวลาเราเข้าไปดู YouTube เนี่ยถ้ามันอยู่หน้านอนมันก็อยู่นอนตลอดนะมันจะไม่ เอียงมันจะไม่กลับไปหน้าอื่นนะครับถึงเราจะหันไปยังไงมันก็ไม่ขยับไม่เขยื่อนนะครับตอนนี้ลุงเปิดเอาไว้ไม่ปิดนะเปิดไว้อย่างนี้เป็นสีขาว สำหรับตัวนี้นะ ก็คือถ้าเรากดนี้ก็คือโหมดเวลาคน จะโทรเข้ามาหรือว่ามีการแจ้งเตือนนะครับเวลาเรานอนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาครับมันจะไม่รบกวนเรานะครับก็ ถ้าเราไม่อยากให้ไม่ให้ใครกวนเราก็กดเปิดไว้นะครับเป็นสีแบบนี้ ครับถ้ากดอีกทีหนึ่งแสดงว่าแบบนี้เราปิดแล้วคนสามารถโทรเข้ามาได้หรือการแจ้งเตือนมันก็ขึ้นโชว์ได้นะครับ ตรงนี้ลุงแนะนำว่าให้เปิดเอาไว้แบบนี้ครับให้ปิดเอาไว้อย่าไปเปิดนะปิดการแจ้งเตือนไว้เวลาเดี๋ยวเวลาฉุกเฉินคนโทรมาแล้วเกิดไม่มีเสียง เตือนหรืออะไรนี่จะลำบากนะครับนะ ก็ให้เป็นสีขาวแบบนี้แหละ ทีนี้มาดูปุ่มนี้ปุ่มนี้ก็คือการปรับแสงสีแสงสว่างครับ ถ้าเรากดแช่นะเนี่ยมันก็จะมีเมนูให้เราเลือก มาตั้งค่าได้ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ก็ ครับเดี๋ยวลุงจะกดตรงนี้ก็ได้ในชิป นะดูสีนะสีมันจะเพี้ยนขึ้นมาแล้วก็ ตัวนี้กดเปิดลองดูสิครับเห็นไหมสีมันจะเปลี่ยนกัน ครับสีมันจะค้ำลงไม่อาจจะลุงกลับไปที่เดิมนะปิดปิด ปิดโอเค วันนี้ก็ทำให้ดูลองไปตั้งค่าเองนะ แล้วลุงก็กดตรงไหนก็ได้มันกลับไปหน้าเดิม ทีนี้มาตรงปุ่มลำโพงคือเสียงนั่นเองนะสามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้ถ้าเรากดแช่เอาไว้มันก็จะเป็นจอยใหญ่แบบนี้เห็นไหมตัวเบิ่มเลยนะ โอเคครับแค่นี้แหละครับนอกนั้นก็ไปศึกษาเอานะครับนี่หวังว่าคลิปนี้คงจะ มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ หันมาใช้ iPhone เป็นครั้งแรกในชีวิต สำหรับลุงเองก็เพิ่งมาใช้นี่แหละปีนี้เป็นปีแรกครับเพิ่งใช้มาได้2 เดือนกว่าเอง ตอนใหม่ๆก็มึนตึ๊บเลยนะครับไม่มีใครแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นแบบนี้นะครับว่าปัดหน้าปัดลงปัดล่างปัดข้างแบบนี้ไม่มีครับลุงก็ศึกษาเอาเองจนกระทั่งมั่นใจแล้วว่าตัวนี้แหละน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆลูกหลานที่ได้เข้ามาชมก็จะได้นำไปใช้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับลุงก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ